ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ บอสโจออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ ปีหน้าสงสัยสิได้ลำจำปาหนึ่งต้น เพราะ 3 ต้นลางานดู ฝากถึงลูกๆทุกคน ปีหน้าพ่อจะให้บทโดดเด่น เฉพาะคนที่มีระเบียบวินัย ในการทำงานในการรับผิดชอบงานจริงๆ บางคนมีแต่อยากโดดเด่น อยากโด่ง อยากดัง อยากร้อง อยากเต้ยเพลงนั้นเพลงนี้ เบิงเจ้าของแน่ ทั้งเอาน้ำเมามานำหน้า ลางานดูนะครับ โซเชียลก็บ่อยากโพสต์ อยากช่วยงานทางวง เฮ็ดงานก็พอลวกๆ สิเอามาลัยมาแต่ใสนะครับ พ่อเบิ่งพ่อกระเบิ่ง FC เพิ่นกระเบิ่งอยู่แมนะครับ โอ้โห นี่คือข้อความบอสโจนะครับทุกคนที่ได้มีการโพสต์นะครับ ล่าสุดเลยครับทุกคนเนาะบน Facebook ส่วนตัวของทางด้านบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอ่ะทุกคนก็น่าจะเข้าใจความหมายกันดีนะครับ ซึ่งบอสโจเนี่ยก็บอกว่าสำหรับคนที่ นะครับสำหรับคนที่ไม่ลางานบ่อยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอ่ะมีระเบียบวินัยเท่านั้นนะครับบอสโจเนี่ยถึงจะให้ได้รับบทเด่น นะครับเนาะอันนี้คือเป็นทางแบบว่าผู้บริหารสมองเพชรของเรานี่แหละ ได้ออกมาโพสต์ครับทุกคนแปลว่าบอสโจเนี่ยก็ดูทุกคนนะครับในการทำงานเนาะในการประพฤติปฏิบัติตัวนะครับสมาชิกศิลปินในวงบางคนอาจจะแบบว่า มีการลาบ่อยอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคนลาบ่อยแล้วก็ไม่ค่อยรับผิดชอบถูกไหมฮะมีใช่ไหมทุกคนมีไหมในวงอิมคือต้องบอกว่าอิมไม่ได้ติดตามทุกคนในวงนะครับ แต่เราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ก็ดู feedback อยู่เหมือนกันว่าใคร feedback ดี feedback ไม่ดีอะไรแบบนี้ครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ตามนั้นเลยครับบอสโจพูดแล้วว่าคนที่มีระเบียบวินัย คนที่เอาใจใส่กับงานนะครับ คนที่ไม่เอาน้ำเมามานำหน้าเนี่ย คนนั้นครับทุกคนก็จะได้รับบทเด่นในปีหน้าแน่นอนนะครับบอสโจก็ยังพูดแบบว่านะสงสัยจะได้รำจำปาหนึ่งต้น เพราะ 3 ต้นลางานดูนะครับเนาะโอ้โห คนไปกดไลค์เยอะมากๆเลยนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตบ้างนะครับนะอ่ะคุณแชมป์บอกว่า แนะนำยายเวอร์เป็นพระเอกน้อยลำขาดปัดปัดนะครับเนาะ <laughs> นี่นะครับทุกคนถูกต้องครับแมนยูครับที่สุดแล้วครับนี่ พ่อโจอ่ะแล้วก็แม่ดอกรักดวงมาลาก็มาคอมเมนต์ด้วยนะครับ อันนี้เห็นกับบอสมากๆครับนะครับ วันไหนที่ไม่มีตัวแสดงนะครับที่ลาเนี่ยวันต่อไปเราก็ไม่มีหน้าที่การรับผิดชอบ จะขาดจะลาไม่ได้มานอกจากสุดวิสัยจริงๆนะครับ ทุกคนมีวินัยและสำคัญทุกตัวแสดง ฉะนั้นแต่ละวันแต่ละงานเนี่ยมันจะขาดใครไม่ได้นะจ๊ะ น่าคิดค่ะนะครับ อันนี้เป็นข้อความจากแม่ดอกรักดวงมาลานะครับ นะ เรียกได้ว่าแฟนคลับก็ไปคอมเมนต์กันเยอะมากๆนะครับบางคนก็บอกล้านไลค์เลยครับพ่อโจนะครับแมนบอพ่อโจนะครับเดือนหนึ่งผมเบิงน้ำ3งานนะครับกะบอกคือเก่าจากงานนะครับนี่ก็เป็นแฟนคลับเนาะเขาก็บอกว่าแต่ละงานเนี่ยเหมือนกับว่าไม่เหมือนเดิมสักงานถูกไหมครับ ก็มีแฟนคลับเขาก็คอยแบบว่าจับจ้องกันอยู่นะครับทุกคนไม่ใช่แค่ทางด้านผู้บริหารเนาะก็จะมีทางด้าน หลายคนแหละที่ดูจับจ้องต้องบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคน คือในทุกๆวันในทุกๆทุกเรื่องเนาะต้องบอกว่าเป็นหมอลำโซเชียลเพราะฉะนั้นแล้วหลุดจากสายตาสังคมเนี่ยยากมากครับทุกคนเนาะไม่ว่าใครจะขาดจะลามาสายคือชาวเน็ตเขารู้หมดนะครับชาวเน็ตเขารู้หมดเลยเนาะไม่ใช่แค่ว่า บอสโจเนี่ยมีหูมีตาแบบว่าดูได้คนเดียวคือแฟนคลับ FC เนี่ยมีหน้าที่จับจ้องด้วยนี่แหละทุกคนคือการแบกรับของผู้บริหารนะครับทุกคนไม่ใช่แค่ ดูแค่สมาชิกในวงอย่างเดียวดู FC ด้วยต้องอ่าน feedback จาก FC แฟนคลับด้วยนะครับแล้วก็ฟังหูไว้หูอีกต่างหากนะครับ เนาะ อันนี้ก็คือ ข้อความจากบอสโจนะครับที่ได้โพสต์ลงเอาไว้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับโอ้โหคนกดไลค์เยอะมากช่วงนี้คือบอสโจเนี่ยไม่ว่าจะโพสต์อะไรเนาะแฟนคลับก็คือให้การตอบรับนะครับแล้วก็ ให้การจับจ้องมากๆนะครับเนาะ นะครับ บางคนเนี่ยก็บอกว่า แต่ละเดือนคือเหมือนกับว่าหมอลำเนี่ยไม่ค่อยเห็นเหมือนกันใช่ไหมมีแบบนั้นด้วยเหรอทุกคนคืออิมไม่ได้ดูแบบ คือ FC เขาดูทุกช่วงเวลาจริงๆนะครับบางคนดูทุกช่วงเวลาจริงๆแบบ ทุกคลิปแบบนี้เลยถ้าเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆเนาะ นะครับ คืออุ้มอิมเชื่อว่านะครับบอสโจแปลว่าเขาเนี่ยก็น่าจะมีการพูดคุยกันบ้างแล้วแหละนะครับเนาะกับทางด้าน FC แฟนคลับ เนาะ ไม่ใช่ FC แฟนคลับกับสมาชิกในวง นะครับก็น่าจะมีการประชุมแล้วถึงได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับทุกคนเนาะก็เอาเป็นว่าอุ้มอิ่มนะครับแทบจะไม่ได้ดู feedback เลยว่าใครขาดรามาสายบ้างนะครับเราก็จะทราบแค่ว่าอุ๋งอิงโชว์ตอนไหนอุ๋งอิงออกมาตอนไหนอุ๋งอิงมาในลุคไหนแค่นั้นเองคือเราติดตามอุ๋งอิงอย่างเดียวต้องบอกแบบนี้เลยแล้วก็บอสโจเนาะในการแบบว่าบอสโจออกมาโพสต์ feedback อะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะค่อนข้างติดตามนะครับ ทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะเพจอุ๋งอิงเพจจริงเพจเดียวเนี่ยกำลังจะทะลุแสนแล้วนะ ตอนนี้นะครับ 88,000 แล้วทุกคนเข้าไปกดติดตามกันแล้วก็วันนี้คู่พ่อลูกนะครับเขาก็มีงานไลฟ์ด้วยนะครับกับ กูต้าเน็กซ์นะครับเวลา 15 นาฬิกานะทุกคนวันนี้อ่ะก็ใกล้จะถึงแล้วนี่นะก็ใกล้กำลังจะไลฟ์แล้วนะครับ ในทางต่อนะครับในทางต่อ นะครับวันนี้บ่าย 3แล้วทุกคนอีกครึ่งชั่วโมง ไปปักหลักรอกันเลยนะครับบ่าย 3 โมงนะครับวันนี้เตรียมไปให้กำลังใจน้องกันนะครับอุ๋งอิ๋งนะ เตรียมไปให้กำลังใจของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันครับทุกคนอ่ะวันนี้ สำหรับเรื่องนี้นะครับฝากทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์ นะครับ อ่ะเพราะการชัยก็มาแชร์ต่อบอกว่าถึกใจคักนี่ <laughs> นะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ช่องอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อพ่อแม่แม่ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับก็ฝากทุกคนเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยครับ